ครับผมสวัสดีครับพบกับเอกพันธ์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาเยี่ยมแปลงเกษตรกร นะครับลูกค้าเข้าไปหาที่ร้านนะครับบอกว่าใบอ่อน ไหลไม่หยุดนะครับแล้วก็ ดอก หอมนะครับ ดอกมะเขือพวงใหญ่นะครับ แล้วก็มีเริ่มบานแล้วก็มีนะครับ ใบอ่อนไหลไม่หยุดนะครับ อืม
ยอดเห็นไหมยอดเห็นไหม
นี่ครับ
ต้องวางแผน
อ่าเจอตัวแล้วคุณพ่อสวัสดีครับพ่อ
ถ้าไม่มีใบแก่เยอะอยู่นะ
<laughs> อืม
ไปแล้ว เพราะว่า
ครับ
เออแต่แต่
โอ้ใบอ่อนออกเยอะนะนี่
แต่ดีแต่มันมีใบอ่อนก็ใบแก่อยู่เยอะเห็นไหม
อืมอืม ดีดีตรงที่ว่าใบใบแก่อยู่เยอะ
ครับ
เดี๋ยวไล่อันนี้ให้ให้ให้กลางให้เขียว
นี่ที่ที่ที่พ่อตัดยอดเห็นไหม ตัด ตัดยังไม่ไม่ไม่ไอ้นี่หรอกไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละ
อืม ครับ หยุดหยุดไว้ก่อนพ่อ
เออไม่ไม่ไม่ตัดอีกแล้ว
ครับครับครับเดี๋ยวให้มันผ่านไอ้ฤดูหน้าค่อยตัด ครับ
โอ้ยมันไม่สบายใจเลย
อืม ครับ <laughs> นะครับเกษตรกรก็มีความกังวลนะครับไม่สบายใจเนื่องจากใบอ่อน ออกมาเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่แปลงอื่นไม่ค่อยออกนะครับดึงใบไม่ค่อยออกกันแต่แปลงนี้ ใบออกดีนะครับแต่ว่าออกผิดช่วงไปหน่อย นะครับก็ ไม่สบายใจนะครับวันนี้ก็ได้เข้าตามมาเยี่ยมแปลงเนื่องจาก คุณพ่อเข้าไปบอกที่ร้านนะครับว่าเจอปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็แวบเข้ามาดูนะครับ นะฮะ ตัวนี้เราก็
ที่ที่เสร็จเมื่อตอนประมาณเก้าโมงพอดีเลย
จัดเป็นตัว X drop นะครับนะฮะแล้วก็ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับ แล้วก็ บวก แมกนีเซียมนะครับ อัดเข้ามาเร่งใบให้แก่ นะครับ อย่างน้อยๆให้ใบ กลางแล้วก็ เข้มขึ้นในช่วงหางแย้นะครับ ก็จะช่วย ลดการหลุดร่วงลงได้นะครับ นะครับ อันนี้ที่เขากลัวกันนักกันหนาเลยนะครับใบอ่อนออกนะครับ ในช่วง ดอกใกล้จะบานนะครับแล้วก็หางแย้นะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อปรับรอบฉีดมาเป็น เว้นสามวันแล้วก็ซ้ำเลยนะครับนะครับบางต้นก็
ตอนนี้จะหมดทั้งต้นแล้วนี่บาน
บางต้นก็บานแล้วนะครับเนี่ย
บานจะหมดทั้งต้นแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ดอกเนี่ยต้องการอาหารเยอะนะครับต้องการพลังงานเยอะนะครับแต่ทีนี้ถ้ามีใบอ่อนออกมาในช่วงนี้นะครับก็ใบอ่อนก็จะดึงอาหารและพลังงานนะครับ นะเพราะส่วนหนึ่งตัวใบอ่อนเองก็อยู่ใกล้ใบเก่านะครับซึ่งใบเก่าเนี่ยเป็นใบหลักนะครับในการ สังเคราะห์แสงนะครับปรุงอาหารให้พืชเลี้ยงทุกส่วนของพืชนะครับทีนี้ใบอ่อนอยู่ใกล้ใบเก่านะครับก็จะดึงอาหารไปใช้ได้เร็วกว่า พวกดอกหรือว่าลูกเล็กที่ในระยะขึ้นลูกหางแย้นะครับ ก็เป็นอันตรายนะครับเดี๋ยว ต้องรีบเร่งจัดการนะครับนะ แต่ส่วนหนึ่งนะครับที่จากการสอบถามนะครับคุณพ่อ นะครับก็ ปีนี้นะครับที่ใบไหล ไม่หยุดนะครับจากการวิเคราะห์เบื้องต้นเนาะจากการสอบถามนะครับคาดว่านะครับ อาจจะมาจากนี่ครับ ปีนี้ขยายวงน้ำนะครับจากสองหัวเป็นสามหัวนะครับซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะครับ นะฮะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ใบไหลไม่หยุดนะครับ แต่อันนี้ ช่วงดอกหอมหางแย้ก็ให้เบาน้ำลงมานะครับให้วงน้ำอยู่ในในต้นนะครับไม่กระจายออกนอกทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ไล่ฉีด เร่งใบให้เข้มให้กลางให้แก่นะครับเพื่อ พยายามให้ไวที่สุด นะครับเพื่อให้ชุดหางแย้กระทบน้อยที่สุดนะครับผมครับเดี๋ยวยังไงก็พามาอัปเดตพามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ